นักร้องสาวเลิกแฟนทั้งที่ยังรัก ครอบครัวกีดกันเพราะฝ่ายชายไม่ได้เป็นไฮโซเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมให้ฟังเช่นเคยนะครับ ใครจะบอกว่าครอบครัวไม่มีผลต่อการเลือกคู่ก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะครับ สมัยไหนแล้วก็สมัยนี้นั่นแหละ แต่ว่าอย่าลืมครับ คนสมัยนี้ก็ตาม ยุคสมัยนี้แล้วก็ตาม แต่ว่าคนที่ยังหลากหลายอายุก็จะมีหลากหลายความคิด หลากหลายที่มาหลากหลายการเติบโตใช่ไหมเอ้ยจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าเดี๋ยวตอนท้ายจะมีบอกอักษรย่อที่ชาวโซเชียลเขาเดาด้วยว่านักร้องสาวที่ต้องเลิกแฟนทั้งที่ยังรักเนี่ย อักษรย่ออะไรอ่ะไปฟังเรื่องราวกันต่อก่อนเลยกันนะครับ คือนักร้องสาวคนนี้ เขามีปมในใจที่เขาต้องเลิกกับแฟน แฟนเขาที่เพิ่งคบกันมาประมาณ สองสาม เดือนนี่นั่นแหละครับ แต่ว่าแฟนคนนี้เจอจากแอปหาคู่ อันนี้สงสัยกันใช่ไหมว่าเอ๊ะทำไมเป็นนักร้องดัง แล้วสวยด้วย แต่ทำไมต้องไปหาในแอปหาคู่ ตามจริงมันก็อยู่ที่สะดวกของแต่ละคนใช่ไหมว่าจะเจอกันในช่องทางไหนโซเชียลก็เดี๋ยวนี้ก็เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นคู่แต่งงานอะไรก็มีเหมือนกัน เออ แต่บางคู่ก็เจอในแอปหาคู่แล้วโดนหลอกก็เยอะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง อยู่ที่การคุยและวิเคราะห์กันเองเนาะ แอปก็ไม่ผิดอะไรนะ ก็เป็นช่องทางหนึ่ง หรือใครจะไปเจอกันช่องทางไหน กินข้าวทำงานเที่ยว มันก็มีดีและไม่ดีปะปนกันหมดใช่ไหม คิดยังไงเรื่องนี้ เคยใช้แอปหาคู่ไหม ผมยังไม่เคยใช้เลย <laughs> ไม่เคยโหลดเลยด้วย ทำไม่เป็น ไม่ใช่นะ โลเทค อ่า ก็ประมาณนั้นนะ เจอที่ไหนก็ตามแล้วแต่ อ้าว แต่ว่าพอนักร้องสาวคนนี้คนสวยคนนี้นะ เขามีปมประเด็นตรงนี้ที่เหมือนกับทะเลาะกับครอบครัว ครอบครัวสั่งให้เลิกกับแฟนคนนี้ไปละ เขาก็เลยนัดเพื่อนไปทานข้าวที่ห้างดังแถวพร้อมพงษ์นะครับ เพื่อนๆนี่ก็จะมีทั้งคนในวงการและนอกวงการ แล้วบังเอิญ คนที่ในกลุ่มเพื่อนนั้นน่ะเหมือนเอามาข่าวมาปล่อยสักนิดนึง ไม่รู้หวังดีหวังร้ายหรือว่าเป็นกระแสหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็มาบอกว่าพอกินข้าวกันอยู่นักร้องสาวคนนี้มาที่หลังสุดเลย แล้วมาก็กินข้าวกันด้วยความที่นักร้องสาวคนนั้นก็ไม่ enjoy เลย หน้าซึมมากๆ ส่วนเพื่อนๆที่มาด้วย บอกว่ามาสังสรรค์กินข้าวเหรอ ไม่ครับ อยากมาคุยเรื่องเพื่อนเท่านั้น แอบไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย ดีตรงนี้อย่างหนึ่ง หรือมีอันนี้ก็ไม่ทราบ แต่เขาบอกว่าไม่มี เออ แล้วก็เกิดการระบายขึ้นครับ นักร้องสาวก็ระบาย เพราะว่าการที่ต้องเลิกกับแฟนคนเนี้ย เขาก็ค่อนข้างจะ รักกันมาก เพราะว่าอาจจะคุยกันเข้าใจ และ อาจจะรักกันในส่วนไหนอีก ผมก็ไม่รู้ เพราะผมไม่ใช่เขาเนาะ อ่ะ แต่การที่คบกันมาแค่ สองสาม เดือนก็อาจจะต้องใช้เวลาดูกันอีกยาวๆหรือเปล่า นักร้องสาวก็เล่าครับว่าพอคบกันได้สักพักหนึ่งเหมือนถูกใจก็พาไปเปิดตัวที่บ้าน แต่พอไปเปิดตัวที่บ้านแล้วที่บ้านก็อาจจะ เอ่อสอบถามนะครับว่าเป็นลูกใครหลานใครยังไงก็ตาม แล้วพอไปรู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นแค่พนักงานธนาคารท่านหนึ่ง ก็คืออาจจะไม่ได้ธนาคารเล็กๆมากมายหรอก แต่จัดการเรื่องการเงินการนู่นการนั่นกันนี่ แต่เพียงแต่ว่าไม่ได้มีฐานะมั่นคงไฮโซ รวยแต่เกิดครอบครัวแบบโอ้โหโคตรมหารวยอะไรแบบนี้ ก็เกิดการปะทะปะทั่งกันขึ้นกับลูกสาว คืออาจจะไม่เขาน่าจะมีมารยาทพอที่ไม่ไม่แบบแสดงออกตรงๆตอนตอนกินข้าวกันอยู่กับผู้ชายคนนั้น แต่ผมว่าน่าจะมี react แบบ ทำแค่นี้เหรอ อ๋อ ครอบครัวเกิดที่ไหนนะ มีบ้าน มีที่ มีทรัพย์สินยังไงบ้าง หรือเปล่า หรืออาจจะถามแบบสุภาพก็ได้ มันแล้วแต่นิสัยคนใช่ไหมเออ พอรู้รากฐานว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้เป็นไฮโซ ไม่ได้มีความร่ำรวยหรือหลักฐาน อ่าเขาเรียกอะไร ทรัพย์สินเยอะแยะมากมาย ครอบครัวก็เรียกคุยเลย เรียกลูกสาวคุยเลยว่าไม่โอเคนะ พอครอบครัววางรากฐานไว้ว่า ถ้าจะมีคู่ชีวิตเนี่ยต้องมีคนที่เป็นเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นคนที่ร่ำรวย เป็นคนที่โหเติบโตมาอย่างไฮโซ เอ๊ะ ไม่สนใจความรู้สึกลูกเลยเหรอครับ ถ้าเกิดว่าคบคนรวยคบไฮโซ แต่ลูกต้องอยู่ในคุกหัวใจที่เจ็บปวดใจ ไปมีชู้ ไปทำตัวไม่ดี พูดจาไม่ดีทำร้ายจิตใจตลอด อันนั้นมันดีแหละครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองผมแล้วกัน มุมมองหลายคนก็ได้ว่า จริงๆการมีเงินมีทองมันก็เป็นสิ่งสำคัญครับ เพราะว่ามันทำให้ชีวิตสุขสบายจริงๆ แต่การที่มันไม่ลำบากเกินไปและช่วยกันหาทำมาหากิน อันนี้ วงเล็บว่าต้องช่วยกันจริงๆนะ ไม่ใช่แบบว่ามาถึงแล้วโอ้โหไม่ทำอะไรเลยสร้างแต่ปัญหาคือไม่รวยแล้วยังนิสัยไม่ดี เมาขี้เหล้าเมายา แล้วก็สร้างปัญหา นู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายแบบที่หลายๆคนเป็นมันหลากหลายเนาะแต่เราสรุปว่าคนคนนี้เป็นไม่ได้อ่ะก็อาจจะต้องดูกันไปยาวๆว่าเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคนนี้เขาฐานะปานกลางแล้วถ้าเกิดว่าเขาไต่เต้า ได้เป็นเจ้าของธุรกิจหรือทำอะไรสำเร็จขึ้นมาก็รวยได้เหมือนกันถึงอาจจะอาจจะยากก็ตาม อ่ะแต่อีกมุมหนึ่งก็เข้าใจพ่อแม่แหละครับพ่อแม่ก็เป็นห่วงเนาะอาจจะหัวสูงด้วยแล้วก็เป็นห่วงว่า อยากให้ลูกสาวเนี่ยคบกับคนที่หล่อรวยแล้วก็มีฐานะที่ดีเพื่อที่จะได้ไม่ต้องลำบากในยามที่แก่เฒ่าไป อะไรแบบนี้ก็ก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายแต่การดูถูกคนมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีดูถูกความรักถ้าเกิดว่าคนเนี้ยฐานะไม่ได้ดีมากแต่ความรักและความใส่ใจและความพัฒนาตัวเองการดูแลเอาใจใส่ ช่วยกันพัฒนาชีวิตและ เงินทองทรัพย์สินให้เติบโตขึ้นไปได้เรื่อยๆมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่เราก็ไม่มีใครรู้อนาคตเพราะฉะนั้นจะสรุปว่าฝ่ายครอบครัวผิด ฝ่าย ผู้ชายผิดหรือใครผิดมันก็เป็นไปไม่ได้มันก็เป็นเรื่องราวที่เราอาจจะพูดยากกันเหลือเกินนะครับ ทุกคนคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงเวลามีคู่เนี่ยมองถึงอะไรก่อนหน้าตาฐานะหรือว่ามองที่นิสัยนิสัยมองไม่ออกอยู่แล้วเพราะว่านิสัยเนี่ยต้องคบกันไปถึงจะรู้บางคนเนี่ย แปดเก้า ปีสันดานเพิ่งออกก็มีใช่ไหมครับ ก็เรียกแบบไหนลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันนะครับเวลาจะมีคู่เรียกแบบไหนเรียกที่นิสัย เรียกที่ความเข้าใจความจริงและเหตุผลหรือเรียกที่ความหล่อและรวย เรียกแบบไหนครับและที่สัญญากันไว้ว่าอักษรย่อตอนท้ายชาวโซเชียลเขาบอกว่าพอพอปอพอย่อไหม ก็ไปสืบกันต่อแล้วกันแล้วเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวเอ็มตัวแทนหมู่บ้านจะมารายงานให้ทุกคนฟังนะครับถ้าชอบ ความรู้สึกความคิดเห็นแบบสองมุมแบบเอ็มตัวแทนหมู่บ้านฝากกดติดตามด้วยรายการนะที่รักทุกคนแล้วเจอกัน